เอ้ยมายืนบนลวดหนามได้ด้วย <laughs> เพื่อนขึ้นมาไม่ได้
กูว่าโดดก่อนได้เปรียบเพียบเลย
ใช่ผมก็เห็นด้วย
เพราะตรงนั้นมันเมืองใหญ่ เป็นไง
นั่นนะหายไป5 ตี้เฉพาะตรงนั้น5 ตี้ก็ลงรอบๆ
ไปที่เก่าไหม
เบกาโดผมว่าคนลงเยอะกว่าเดิมแน่เลย เพราะว่ามัน ใกล้จุดโดดมากกว่า
มันก็เหลือไม่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวรอดูข้างหน้าว่าจะกางร่มปุ๊บพับปุ๊บพับขนาดไหน
เย่
มันอาจจะนัดมาลงที่เดียวก็ได้
พึบพับพึบพับแล้วก็ลงไปหารถ
หรือไม่ ก็เหมือนที่เราเล่นในโมบายอ่ะพอแรงสูงๆแล้วอ่ะไอ โพชินกิแทบจะไม่ค่อยมีคนลงเลย
หนึ่งคน
ลงไหนอะพี่
เห็นไหมเหยื่อการตลาดหนึ่งคนซ้ายมือจะลงตึกไหม่
แค
จะลงตึกไหม
ลงไหนตึกไหนบอกด้วยมีหลายตึกครับ
ไอ ไอสนามมวย
เออ
แล้วดูเพื่อนด้วยลงตรงไหน
สนามมวยนะจ๊ะ สนามมวยจ้า
โอเคมันลงด่านฟ้าตึกนี้นะ
โอเค
ยูบเรียบร้อย
อุ้ยมีคนขับรถ เสียงอยู่ประมาณหมื่นลี้
แย่ละเหมือนลีว่ะพี่
มันเห็นได้ไงวะ
ได้ยินได้ยินพี่ไม่ได้เห็น
เฮ้ย หูฟังน่าจะดีกว่าของผมอะ <laughs> ได้ยินระยะหมื่นลี้ได้เลย
โอ้ย ลงสี่คนมันไม่มีของเลยวะ
เออใช่รู้สึกของมันน้อยนะตอนแรก เกมก่อนหน้านี้ของเยอะกว่านี้นะพี่นะ
ตกใจ วิ่งอยู่ชั้นบน
มันลงตรงไหนบ้างไม่ได้ดูด้วยอ๋อโอเค
มากพี่เลยลงที่มากพี่เลย
ผมจะยืนล่อๆมันอยู่ตรงนี้แหละมันโผล่มาผมจะยิงหัวมัน
เอาหัวเผือกอ่ะ
ไม่อร่อย
เคยกินแล้ว
ไปแล้ว
อืมได้อยู่นะ
อืมไม่ได้อะ แต่สำหรับบางคนหรือเปล่า สำหรับผมผมว่ามันไม่ได้
ผมว่ามันเข้ากับ อาหารพื้นเมืองภูเก็ตนะ
อะไรวะ
โอตาวไง
มันคืออะไร
ภูเก็ตอะไรขึ้นชื่อ
โอตา โอตา
หมดไปรู้จักหมดไปรู้จักโอตาวคนพังงาก็ไม่รู้จักอย่าว่าแต่ภูเก็ตเลย <laughs> ออกพ้นเขตภูเก็ตมาคนรู้จักก็ไม่มีนะ แล้วหากินได้แค่ในภูเก็ตด้วยนะ
คืออะไรอะพี่
มันคล้ายๆกับอส่วนอะนะ จะถามอีกไหมว่าอส่วนคืออะไร
อืมถามอยู่แล้วแหละ
หอยทอดอะหอยทอดคล้ายๆหอยทอด แต่มันจะไม่
แม่งไม่โผล่
ยังอยู่นะยังอยู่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 
ยังอยู่อ่ะ
มันไม่โผล่เลย
เห็นว่าสุดตรงนี้วิ่งตรงนี้
อ๋อ
มันจะคล้ายๆหอย
มันไม่หันมาดูบ้างเหรอ
ทอดแต่ว่าแป้งมันจะหนึบหนึบเหนียวเหนียวแป้งมันจะไม่กรอบ
อืม มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่มันเป็นอย่างนั้นแหละ อยู่ไหนอะ ล่าสุดอยู่ไหนอะอยู่ mark ไหนอะ
มาร์กเหลือง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่ยิงอยู่เมื่อกี้อะ mark เหลืองเหมือนกันเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ตัวที่ยิงไหน
ไม่ใช่ ตัวที่ยิงอยู่ข้างหลัง
ผมนี่ไงผมยิงล่อมันเนี่ย
เอาละ
อ่า
ใช่ ผมยิงเพื่อให้มันโผล่มาดูเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันเป็นอีกไหม
ซึ่งมันไม่ดู มันไม่ดูเราก็เข้าสิ
มันไม่รู้เราก็ไม่รู้
มันมีกี่ตัวล่ะ เราอาจจะขึ้นตึกมันแล้วเพื่อนมันอาจจะอยู่แถวๆนั้นก็ได้
เห็นมันมาคนเดียว
ใช่มันมาคนเดียว
ใช่เหรอ
ใครจะชาร์จก็ชาร์จผมยังไม่ชาร์จ
อ้าวไม่ชาร์จแบตก็หมดเลยพี่
ไม่เป็นไรปล่อยให้หมดไปหมดค่อยซื้อใหม่เอา
เออ
เฮ้ย airdrop ตกใกล้ๆเลยอะเฮ้ยเฮ้ย เห็นแล้วใจมันอยากไปเลยอะ ใครแย่งผมยิงทิ้งอะ
ก็ไปเก็บสิไม่ว่าไม่ว่าอะไรไปเก็บเลย
งั้นกูยิงมึงก่อน
อะไรนะ อะไรนะพี่จาวพี่พูดใหม่สิ
งั้นกูยิงมึงก่อน
นะ
เอาเดี๋ยวผมมาเด้อพี่ยิงกันไปก่อนเด้อ
อ้าว
อ่าเห็นไหม
<laughs> ได้ยิงก่อนจริงด้วยวะพี่
เออ
ไปเก็บ airdrop แล้วนั่น
ตายก็ตายคนเดียวเลยพี่จะได้ไม่ต้องตายหลายคน พี่อะตกตรงบ้านพอดีเลย มีคนปะเนี่ย ไม่ใช่สะพายอุ้ย
ทำไม
อุ้ย
คูณ15
อืมกูทิ้งเลยกูทิ้งเลย อืมไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ใครจะอยู่ก็อยู่ส่วนไกลปูกูไป
A few moments later.
เฮ้ยเห็นละเห็นละชั้นบนสุด โอเคพี่ยิงไปพี่ยิงไป มันอยู่ตรงนี้เลย
คนปืนมี skin ด้วย
เฮ้ยมีคนยิงผมไกลๆ เพื่อนมันมั้ง
ชั้นบนสุดเหรอ
มันไม่โผล่อะใช่ใช่เมื่อกี้เห็นตัวมันเลยมันไม่โผล่เลย
ด่านฟ้าหรือบนสุด ด่านฟ้าหรือบนสุด
เฮ้ยมีโอ้มีคนยิงผมมาไกลๆพี่สไนบนเขา
นั่นแหละด่านฟ้าหรือบนสุดที่มดบอก
มันไม่โผล่เลย
บนสุด
ไม่ใช่ด่านฟ้าใช่ไหม
เฮ้ยมีคนยิงผมเนี่ยสไนไกลๆตรงไหนไม่รู้บนเขาอ่ะเสียงเก็บเสียงด้วย เนี่ยได้ยินปะ
เออเรียบร้อย
เจอยังอะบนสุดเจอยังอะบนสุด
เออเจอแล้ว
อืม
ไปเข้าดีกว่า
ทั้งไฟทั้งอะไรครบเซตเลย
แล้วพี่เข้าไปคนเดียวเหรอเมื่อกี้
ใช่
ทำไมไม่บอกคนอื่นบ้าง
พี่ยังไม่ถึงบนสุดเลย
แล้วใครมันยิงกูวะ
<laughs> เอาเลย
มันอยู่ชั้นเดียวกับพี่ตายเลยปะ
ชั้นบนจากที่พี่ตาย
เหรอ
เพื่อนแปะ C4 ถอยออกมาถอยออกมาเพื่อนแปะ C4 ถอยถอยถอย
อ้าว ก็แปะ อ้าวถอยดิครับ กูแปะแม่งสองอันเลยด้วย
double C4 พี่ขึ้นไปอ่ะโดนทั้งไฟโดนทั้งปืนไง
ไอ้สัส เฮ้ยเห็นละเห็นละเห็นละชั้นนี้ชั้นนี้
ก็เลยร่วง
น็อกน็อกน็อก
นอก
<laughs>
ไอ้สัสมึง
ชาร์จ ชาร์จ
มึง
ไปดึงด้วยศพผมไปดึงด้วยเสาอยู่ตรงข้ามมาวิ่งข้ามถนนไปก็ถึงละ
อืม เนี่ยเนี่ยตะไนมันยิงผมจากข้างบนเขาอะคา 98K เก็บเสียง ไปเต้นใส่มันดิพี่ ไงล่ะไอ้สัสเจอ C4 กูไป
มันอยู่ไหนก็ไม่รู้
A few moments later.
มีใครไปดึงยังอ๋อเบอร์สี่ไปแล้ว
นี่เพื่อนมาแล้วเพื่อนกดอยู่ที่เครื่องอยู่นะ
เนี่ยเก็บกระสุนมาไม่ครบนี่หว่าใช่ปะ
จุ๊บเรียบร้อย ลั่นอย่างแม่นยำ เพื่อลงหลังคาตึก
ร่อนยังแม่นยำแตกยังแม่นใจ
มาแหละเห็นไหม มาจากฟ้าแหละ แย่ว่ะไม่มีของเลยว่ะแย่ว่ะ แย่ว่ะของโดนรูดไปหมดเลย
ผมไม่ได้เก็บอะไรเลย ผมเก็บแค่ยาน้ำมา 10 กระป๋องอะของใครไม่รู้ของพี่ปะ
แย่ว่ะแย่ว่ะ ไม่รู้ใช่หรือมั้ง
<laughs> ไอ้เหรอมั้ง
จำไม่ได้ละ
อาการของคนน้อยใจ
เปล่า
อาการมันน้อยใจ
อาการของคนฟาร์มของอยู่ อีกระสุนเขียวไปไหนหมดวะ
วงไปว่ะพี่เราต้องไปว่ะเฮ้ยใครยิงใกล้ๆวะเนี่ย เนี่ยเสียงคนยิงใกล้ๆเลยเนี่ยสไนเนี่ย ต้องเข้าวงอ่ะโอ้โหแล้วเราเข้าตรงไหนอ่ะ
วิ่งหน้าตั้งไปเลย
เนี่ยรถอยู่ข้างหลังไปที่รถ
เอารถก็ได้เอารถก็ได้
ใช่มันต้องใช้รถพี่
เหรอ
ต้องใช้สิ
โอ้โห
เหลือซะเพื่อน
มึงก็โอ้โห
เหลือซะเพื่อนท้อเลย เหรอต้องใช้ด้วยเหรอ
เหรอ
อ้าวแล้วพี่เดียอยู่ไหนนะ
ใช่มี
จอดอย่างโล่งเลยยัดเข้เอ้ย
แล้วครับ
พี่เดียไป
อย่าชน
ไปไม่ชนไม่ชนขึ้นยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปเลยไปเลยเลย
ไปช่วยพี่เชา
ของพร้อมตอนนี้ของพร้อมถึงจะไม่ฟูเท่าไหร่
พี่เชาวิ่งมาได้ยัง
กูโอยมาแล้วกูวิ่งมาแล้ว
พี่เช้ากระโดดขึ้นมาสิ
เอาพี่ ไปเร็ว เราไปดักมันในวง
ผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว
ยิงมันในวงดีกว่า
ได้กระสุน มาเป็น280แล้วโอเคละ
ข้างหน้าเนี่ยมีคนแน่แหละพี่เฮ้ยโอ้โหพี่เห็นปะซ้ายบน
มี
อะไรอะ
เห็นเปล่า
ยอดเลยที่ต้นไม้ต้นเดียวอ่ะ
ยืนเป็นบอยแบนด์เลย
เหรอ
เตอต้นไม้หน้าเราอ่ะยอดสุดเลย
กี่คน กี่คน
เห็นปะบนนี้บนนี้บนนี้มาร์คฟ้ามาร์คฟ้ามีคน
เต็มที่อ่ะ น่าจะเต็มที่อ่ะ
บนเลย
ปลามีอะไรให้ปลา
มันปาระเบิดมาแล้วพี่
โอ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ยเอ
โอ้โห้
ย
กูนี่โดนเลย
เอาไฟไปดึงดึงอยู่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 
เออ เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไม่ทันว่ะ
ขนาด สายมามดสายมา
เลยเหอะกู ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เรียบร้อยตายหมดตี
กลับมาทำไม
เหี้ยกูเก็บ
ล็อบบี้ต้องการตัว
วะเนี่ย
AW
คุณ